อ่ะโอเคนะครับ เรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกรอบนึงเนาะอ่ะโอเคนะครับอ่ะออกเสียงตามเนาะ你好
你好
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 这是
这是
我们
我们
新
新
来
来
的
的
员工
员工
大家
大家
我
我
叫
叫
อ่ะ欢迎
欢迎
你
你
到
到
公司
公司
工作
工作。
อ่ะคราวนี้จะเป็นส่วนคำศัพท์ของบทสนทนาที่2บีบอัดๆนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันนะครับเนาะเดี๋ยวบทสนทนาที่2เราพาไปบทสนทนาที่2แล้วก็จะปล่อยละนะครับเนาะอ่ะปกติก็ไม่เคยสอนแล้วอัดเนื้อหาขนาดนี้ แต่ก็คือด้วยความที่มันมีแค่5ครั้งอ่ะนะครับเนาะแล้วก็จริงๆ คือถ้าสมมติว่าดึงนักเรียนจนไปถึง5โมงครึ่งก็สงสาร <laughs> สงสารตัวเองด้วย
สงสารตัวเอง
สงสารนักเรียนสงสารนักเรียน เออนะครับสงสารนักเรียนด้วยแหละเพราะว่าแบบโอ้แต่ไปต่อนะครับเนาะอ่ะตัวนี้นะครับอ่ะออกเสียงตามเนาะ请问
请问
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 请问นะครับ请问นะครับ ต่อไปนะครับอ่ะคำศัพท์ต่อไปอ่ะต่อไป在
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 哪个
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 哪
เสียงสามนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะเสียงสามเราออกเสียงเป็นเสียงสามเนาะนาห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 นาเกอนะครับหนาเกอแปลว่าอันไหนนะครับ ต่อไปปู้เหมิน
部门
ปู้เหมิน
部门
认识
认识
มันจะออกเสียงได้สองแบบเล่นชื่อก็ได้ แต่ถ้าในหนังสือเขาเขียนว่าเล่นชื่อเล่นเฮ้ยจะดูผิดโทษทีอ่ะมันอาจารย์ข้ามไปคำนี้นะครับอ่ะตัวนี้นะครับเราออกเสียงว่าเหลินชื่อเหลินชื่อเหลินมีความหมายว่าคน ส่วนคำว่าชื่อนะครับ ชื่อมีความหมายว่าเรื่องราวแผนกที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับคนก็คือแผนกบุคลากรหรือ HR นั่นเองนะครับเนาะอ่ะสมมุติว่าเรามาวางต่อกันเป็นเหลินชื่อปู้เหมินเหลินชื่อปู้เหมินก็จะแปลว่าฝ่ายงานหรือแผนกบุคลากรนั่นเองนะครับเนาะก็จะดูแลเรื่องบทเนื้อเราจ้างเราเลื่อนเงินเดือนอะไรเงี้ยเนาะนะครับประมาณนี้นะครับเหลินชื่อเหลินก็คือคนชื่อแปลว่าเรื่องราวนะครับถัดมานะครับจะเป็นคำว่าเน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 ี่ยมีความหมายว่าหลักนะครับหลักไปใช้ต่อท้ายแล้วคุณหลักอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้นะครับต่อไป เป็นแผนกนี้นะครับ ชื่อแผนกโลจิสติกก็คือไว้ส่งของเนาะออกเสียงว่า อู้หลิว อู้หลิวนะครับ มาละตัว W นะครับ ตัว W นักเรียนลองปิดตัว W เนาะ ตัว U ออกเสียงว่า U U ใช่ไหมแล้วคราวนี้ลองผันเป็นเสียงสี่สิ อู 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 มี W หรือไม่มี W ก็มีค่าเท่า คราวนี้มันมีค่าเท่ากันเพราะว่าอะไรครับ ตัวเนี้ยเป็นเสียงที่ไม่ออกเสียงอยู่แล้ว มันเอามาคู่กันให้มันมีเพื่อนเฉยๆนะครับ เป็นอู้หลิว จำแบบนี้แหละ <laughs> จำแบบนี้จำแบบนี้ จะได้มีเพื่อน มันจะได้มีเพื่อนอยู่จะได้มีเพื่อนอย่างเงี้ยอู้หลิวนะครับ อู้หลิว อู้นะครับ มาจากแปลว่าสิ่งของ หลิวคือการแบบ ลื่นไหลของสิ่งของก็คือแผนกขนส่งนั่นเองครับอู้หลิวนะครับอู้หลิว ถ้าพูดว่าแผนกโลจิสติกเราก็ใช้คำว่า อู้หลิว 部门นะครับ อู้หลิว 部门นั่นเองนะครับ ต่อไป เหิน เหินแปลว่ามากเนาะ ต่อไปคำว่า เกาซิ่ง เกาซิ่ง เกาซิ่งนะครับ มีความหมายว่าดีใจนะครับ ดีใจ และคำต่อมาคือคำว่าเล่นฉืออันเนี้ยถูกละเล่นฉือเล่นฉือนะครับ มีความหมายว่ารู้จักนั่นเองนะครับ รู้จัก เราจะใช้คำว่าเหินเกาซิ่งเริ่นฉือแล้วก็ตามด้วยคำว่าหนีเหินเกาซิ่งเริ่นฉือหนีแปลว่าดีใจมากที่ได้รู้จักกับคุณนั่นเองนะครับเนาะ คราวนี้นักเรียนมาออกเสียงนะครับแป๊บนึงนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับออกเสียงตามนะครับ 请问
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 ต่อไปนะครับ เอ้ยเลย มือลั่นมือลั่น มานะครับ在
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 哪个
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 部门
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 人事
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 呢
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 五六
五六
พูดผิด อู้หลิว
物流
อู้หลิว
物流
เหิน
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 高兴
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 认识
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 อ่ะโอเคเรามาดูใน คำศัพท์เพิ่มเติมนะครับมันจะเป็นแผนกต่างๆนะครับที่อยู่ใน บริษัทเนาะที่มันอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีเนาะสิ่งที่อาจจะมีเลยก็คือแผนกต้องมีแผนกบัญชีและการเงินนะครับเนาะอ่ะเขาออกเสียงว่าฉายวู้ปู้นะครับฉายวู้ปู้นะครับเนาะ
ใช้
ฉายชื่อไอชายเสียงที่สองชาย
ใช้
ฉาย
ใช้
ฉายตัวนี้นะครับมีความหมายว่า
ใช้ ใช้
ทรัพย์สินนะครับทรัพย์สินส่วนผู้แปลว่าเป็นเกี่ยวกับความรับผิดชอบเนาะแล้วก็ผู้นะครับก็คือแผนกที่ดูแลทรัพย์สินอะไรต่างๆเนาะอ่ะชื่อฉางผู้แปลว่าชื่อแปลว่าการตลาดอะไรเงี้ยท้องตลาดอะไรเงี้ยอ่ะชื่อฉางผู้แปลว่าแผนกการตลาดนะครับเนาะอ่ะต่อไปแผนกขายนะครับเนาะก็คือเป็นแผนกอ่ะเซียว เซียวโชผู้นะครับ
เชียวโช
เซียวโชปู้เซียวโชนะครับมันจะมีความหมายว่าการค้าปลีกนั่นเองนะครับเนาะอ่ะ เซียวโชปู้นะครับเนาะเซียวโชปู้นะครับเนาะ
เชียวโช
อ่ะต่อมานะครับเนาะเป็นแผนกอุปกรณ์หรือเครื่องจักรก็คือพวกหลัก maintenance ต่างๆเนาะพวกวิศวะเขาไปทำกันพวกซ่อมฝ่ายอาคารอะไรเงี้ยนะ เขาใช้คำว่าเช่อเป้ยปู้เช่อเป้ยปู้นะครับเช่อเป้ยปู้นะครับและถ้าสมมุติว่านะครับมีแผนกแม่บ้านด้วยใช่ไหมงานแม่บ้านเนาะอ่ะกวนเจียกวนคือการแบบจัดการเจียแปลว่าบ้านนะครับกวนเจียก็คือแม่บ้านจัดการบ้านอะไรเงี้ยกวนเจียปู้นะครับกวนเจียปู้ก็คือเป็นแผนกแม่บ้านนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเฉียนทิงปู้เฉียนทิงเฉียนมีความหมายว่าข้างหน้านะครับทิงคือ เขาเรียกว่าเป็น เหมือน front ที่อยู่ตรงกลางก็คือเป็นแผนกต้อนรับนั่นเองนะครับเฉียนทิงปู้นะครับเนาะก็เวลาไปบริษัทมันก็จะมีแผนกต้อนรับเนาะถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆใช่ไหมครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นศัพท์เพิ่มเติมนะครับอย่างพวกเราอยู่แผนกอะไรกันครับ
คอมธุรกิจ
มัน
ธุรกิจ
ในโรง
ในโรงงาน
ในโรงงาน
อ๋อธุรการค่ะ
ธุรการ เหมือนกันหมด
ไม่ค่ะหนูติดฉลาก
ฮะ
ติดฉลาก
เอ้ย production
production
ฝ่ายผลิต
ฝ่ายผลิต
ใช่
ฝ่ายผลิต production
ไม่ค่ะ
อันนี้ติดฉลาก
หนูเป็นติดฉลาก
ก็ production ก็พนักงานไงแบบ
ติดฉลาก เดี๋ยวนะ
งานทั่วไป
เดี๋ยวเราคุยกันนะครับโอเคไหมอ่ะไปต่อนะครับอ่ะอันนี้เป็นบทสนทนาเราไปแล้วเนาะอ่ะต่อไปเป็นบทสนทนาที่2นะครับบทสนทนาที่2อ่ะเป็นการที่ว่าไอคนเนี้ยเดินไปตามแผนกละนะครับเราจะเดินไปตามแผนกเนาะเป็นบทสนทนาที่2นะครับบทสนทนาที่2เราจะหมายถึงอะไรนะครับบทสนทนาที่2นะอ่ะออกเสียงตามนะครับออกเสียงตามนะ请问
请问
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 你在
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 哪个
哪个
部门
部门
工作
工作？
อ่ะ请问你在哪个部门工作แปลว่าอะไร请问คือการขอทราบว่าขอถามว่าเงี้ยเนาะ请问นะครับอ่ะเวลาเราอยากได้อยากทราบว่าอะไร นะครับเราพูดว่า请问นะครับ请问นะครับ请问นะครับอ่ะนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ อ่ะ你在哪个你แปลว่าคุณเนาะคุณใจแปลว่าอยู่你在哪个哪个คืออันไหนอ่ะอย่างสมมุติว่าพวกเรามีปากกาอยู่สองด้ามอ่ะเดี๋ยวนะ ยกตัวอย่างก่อนอ่ะมีปากกาอยู่สองด้าม哪个哪个อย่างเงี้ย哪个อย่างงี้ก็ได้อันไหนอันไหนนะครับ哪个นะครับเนาะอ่ะนะครับอ่ะ哪个部门ก็คือแผนก哪个部门ก็คือแผนกไหนแผนกอันไหนนะครับเนาะอ่ะ工作นะครับเนาะ工作คือการทำงานคุณอยู่แผนกไหนทำงานที่แผนกไหนนั่นเองนะครับมาดูข้อที่2นะครับในข้อที่2เราบอกว่านะครับ我是人事นะครับ我是人事部门ฉันคำว่า我是แปลว่าฉันเป็นนะครับ我แปลว่าฉันชื่อแปลว่าเป็น我是人事部门人事部หรือ人事部เอ่ยเขาเขียนว่า人事部的นะครับอ่ะ部的อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะคำว่าละคำว่าเหมือนออกก็ได้นะครับ人事部的หรือ人事部门มีค่าเท่ากันแต่เหมือนว่าเขาตัดคำให้มัน ให้มันสั้นลงเพื่อให้แบบขี้เกียจพูดอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย feel ประมาณคนไทยอ่ะ มึงเอ้ยอยู่แผนกไหนอ่ะ แผนกไหนอย่างเงี้ยอ่ะแต่จริงๆแล้วเวลาเราอ่ะรู้ไหมว่าแผนกเราเวลาเราเรียกแผนกอ่ะเราไม่ได้ในวิทยาลัยเราเนาะเราไม่ได้เรียกว่าแผนกอะไรคอมธุรกิจอ่ะอย่างเงี้ยเราพูดไงแผนกคอมธุรกิจแต่จริงๆแล้วเวลาเราพูดยาวๆอ่ะจะเป็นแผนกวิชาคอมธุรกิจ มันจะมีคำว่าวิชาด้วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนจีนก็เหมือนกันเขาที่เกียจพูดยาวๆอย่างชื่อมหาวิทยาลัยอาจารย์ 北京语言大学เขาจะย่อคือว่าเขาก็จะย่อถึงแค่ว่าเป่ยหยู่ แค่นี้แต่ก็จะรู้ๆกันว่ามันแปลว่าอะไรนะครับเนาะอ่ะมันก็จะมีอีกอันนึง 北京大学ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยปักกิ่งอีกอันหนึ่ง ของอาจารย์เป่ยจิงหยู่เหยียนต้าเฉียมีคำว่าหยู่เหยียนด้วยเพราะเรียนภาษาเนาะอ่ะของอันหนึ่งจะเป็นเป่ยจิงต้าเฉียมหาวิทยาลัยปักกิ่งก็จะเรียกว่าเป่ยต้า อย่างเงี้ยจะเหลือแค่2คำมันคือการก่อนคำของภาษาไทยเอ้ยภาษาจีนนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับเนาะอ่ะอย่างนี้ก็เหมือนกัน我是人事部的ก็คือเป็นบอกว่าเนี่ยฉันอยู่ที่แผนกบุคลากรนะครับ你呢อ่ะเนมาละ你呢แปลว่าแล้วคุณล่ะแล้วคุณล่ะถ้าเราอ่านจากภาษาไทยเราก็จะพอรู้เนาะว่ามันแปลว่าอะไรแล้วคุณล่ะก็คือเป็นการถามกลับไปเนาะแล้วคุณล่ะแต่คำถามคำนี้คืออะไรคำถามคำนี้ก็คือต้องย้อนกลับไปดูครับว่าคนคนนี้เขาถามว่าอะไรก็คือหนีใจหนาเก้อปู้เหมือนกงจั่วใช่ไหมครับเวลาเราไปดูว่าเขาจะถามว่าอะไรเนาะอ่ะแล้วคุณล่ะนะครับไอคนที่เป็นเสี่ยวหลินนะครับก็เลยบอกว่า我叫เสี่ยวหลิน อ่ะชื่ออ่ะครับอูลิ่วปู้เต๋อ อูหลิวปู้หลิวหลิวอ่ะอูหลิวปู้เต๋อนะครับเนาะเขาอยู่ที่แผนกอะไรครับอ่ะโลจิสติกนะครับชื่ออูหลิวปู้เต๋อนะครับ เดี๋ยวนะอาจารย์ขอพิมพ์ใหม่แป๊บนึง อูหลิวปู้เต๋อนะครับอูหลิวเป็นแผนกโลจิสติกนะครับแผนกโลจิสติกอูหลิวปู้เต๋อนะครับเนาะอ่ะนะครับอ่ะถัดมานะครับเนาะเขาบอกว่าเขาอะชื่อเสี่ยวหลินฉันอยู่ที่แผนกโลจิสติกนั่นเองคราวนี้เปิดมาดูหน้า 25 นะครับในหน้า 25 นะครับเราจะเจอคำว่าเราจะเจอหมายเลข 4 กับหมายเลข 5 แต่มันเหมือนจะเขียนสลับกันอยู่ใช่ไหมครับอ่ะให้ไปดูที่ข้อ 4 ก่อนนะ ข้อ 4 ที่อยู่ด้านล่างอ่ะนะครับเนาะอ่ะข้อ 4 บอกว่า很高兴认识你很高兴认识你แปลว่าอะไรครับดีใจมากที่ได้รู้จักกับคุณนะครับข้อ 5 บอกว่า我也很高兴认识你我也很高兴认识你คำว่าเย่มาทำหน้าที่แปลว่าก็ครับฉันก็ดีใจมากที่ได้รู้จักกับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้ในสิ่งที่มันเหมือนกันนะครับเนาะอย่างเช่น ฉันก็ดีใจมากที่ได้รู้จักกับคุณนั่นเองนะครับเดี๋ยวอาจารย์อ่าน 课文นะครับหรือบทสนทนาที่2ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ请问你在哪个部门工作นะครับ我是人事部的你呢我叫小林是物流部的 <coughs> ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ很高兴认识你นะครับ ข้อที่ 5 นะครับ我也很高兴认识你นะครับเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นบทสนทนาที่ 5 เอ้ยบทสนทนาที่ 2 นะครับ มาเริ่มสอนเยอะเริ่มมึนนะครับอ่ะนะครับ อันนี้จะเป็นบทสนทนาที่ 2 นะครับอ่ะทำยังไงนะครับ บทนี้นะครับเนาะให้นักเรียนนะครับเนาะกลับไปนะครับเนาะลองฝึกอ่านเนาะแล้วก็ลองฝึกอ่านดูนะครับ ให้นักเรียนทำ และนักเรียนเลือกนะครับ บทสนทนาใดบทสนทนา1 1ก็ได้ 2 ก็ได้นะครับ มาทำอะไรครับ มาอ่านให้อาจารย์ฟังในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับเนาะอ่ะสำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ ไม่ใช่ คนที่ดูคลิปอยู่นะครับ ที่ไม่ได้มาเรียนในวันนี้ฝากนักเรียนไปดูคลิปนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ย ไปฝึกมาด้วยตัวเองนะ อย่าลืมนะสัปดาห์นี้นะครับเอ้ยไม่ใช่วันจันทร์นี้นะครับ มีสอบในหน้าที่ 5 นะครับ หน้าที่ 5 เนาะอ่ะถ้าสมมุติว่านะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายรูปให้ดูเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่าลืมดูคลิปแล้วกันนะครับเนาะอ่ะหน้าที่ 5 นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปลงกลุ่มให้นะครับ แล้วก็มีบทสนทนานะครับ บทสนทนาเป็น ข้อที่หน้าที่ 25 เอ้ย 23 ถึง 25 อันนี้นักเรียนเลือกนะครับ บทสนทนาใดบทสนทนาหนึ่งฝึกมานะครับเนาะอ่ะแล้วเจอกันในวันจันทร์ตอน 6:30 นะครับ เน้น 6:30 นะครับ ห้ามสายเนาะนะครับ ถ้าใครเกิน 1 ทุ่มหรือไปก็ เป็นอันนั้นนะ ก็จะกลายเป็นขาดนะครับเนาะอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นการ พอก่อนเดี๋ยวเด็กตาย <laughs> อ่ะโอเคงั้นวันนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ ใจเจียน โอเค